หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องของเวลาเราอ้าปากปากเราได้ยินเสียงดังคลิกคลิก sound ที่แถวๆนี้นะครับเป็นเสียงเหมือนคลิกกลิ้งไปกลิ้งมามีใครเคยได้ยินเสียงนี้บ้างไหมแล้วรู้ไหมครับว่าเสียงนี้มันเกิดจากอะไรวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเสียงตรงนี้มันอาจจะเกิดจาก อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับขากรรไกรนี่แหละเดี๋ยวจะมาเล่านะเวลาเราอ้าหุบเนี่ยมันจะมีถ้าคนที่เริ่มมีปัญหาเสียงมันจะมีเสียงดังคลิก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 อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วถ้าบางคนเป็นหนักหน่อยคือเวลาอ้าปากเจ็บด้วยเจ็บมีเสียงด้วยเจ็บด้วยอย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนเนี่ย อ้าปากแล้วก็ไม่เจ็บ นะจริงๆเนี่ยเราจะแก้ไขกันยังไงมาดูนะทีนี้ข้อต่อกระดูกขากรรไกรมันจะเหมือนเป็นเดือยเข้าไปแล้วตรงนี้มันจะเป็นเบ้าแบบนี้ แล้วทีเนี้ยเห็นตัวสีนี้ไหมฮะสีน้ำเงินเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกขากรรไกร ทีนี้คนที่มันเกิดเสียงคลิก sound เนี่ยมันเกิดจากตัวหมอนรองกระดูกตรงนี้มันอาจจะเริ่มเสื่อมแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยมันดึงค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้มันตกร่องพอมันตกร่องเลยมันทำให้เวลาที่เราหุบปากปิดปากเนี่ยมันมีเสียงดังคลิกขึ้นมาถ้าปกติมันจะอยู่ในร่องแบบนี้เลยนะครับแล้วเวลาอ้าปากเนี่ยมันก็จะต้องลองที่มันมีหมอนรองกระดูกก็เหมือนกับหมอนรองกระดูกสันหลังเลยเพราะว่าเวลาเราเคี้ยวอ่ะเราเคี้ยวเรากัดกรามเราอะไรอย่างเงี้ยพวกหมอนรองกระดูกจะ support แรงกดตลอดแต่พอเรามีปัญหา เขาเรียกว่ามันสับลักมันเคลื่อนออกจากกันเนี่ย เวลากลับมาอยู่เนี่ยเห็นไหมฮะตัวหมอนรองกระดูกมันไม่อยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ละมันก็เลยทำให้เกิดเสียงที่เกิดขึ้นซึ่งเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดได้ทั้งตอน เริ่มอ้าปากก็เกิดละนะฮะแล้วก็ปิดปากก็จะเกิดได้อีกเหมือนกันนะครับแล้วแต่คนเนาะอันนี้ก็คือต้องตรวจประเมินซึ่งอาการพวกนี้เนี่ยมันเกิดได้จากตัวกล้ามเนื้อเคี้ยวกล้ามเนื้อเคี้ยวอยู่ตรงเนี้ยหน้าผากด้านข้างตรงนี้มาจับตรงนี้ด้วยมัดหนึ่งแล้วก็กล้ามเนื้อที่อยู่ตรงกระพุ้งแก้มเนี่ยอีกมัดหนึ่งนะแล้วยังมีกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างในตัวข้อต่อขากรรไกรอีก สองสาม มัดเลยซึ่งตัวนี้มันจะต้องประเมินดูว่ากล้ามเนื้อพวกนี้มีปัญหาไหม แม้กระทั่งฟันเรานะฮะมันสบกัน ฟันมันเกยมาข้างหน้าฟันเกยมาข้างหลังพวกนี้จริงๆพูดง่ายๆว่าถ้าถ้าเราจะรักษาพวกนี้เราอาจจะต้องพบทันตแพทย์นะครับที่เป็นเฉพาะทางด้วยแล้วก็นักกายภาพบำบัดที่เล่นเรื่องทางนี้ด้วยเพราะว่าจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างจะ specific หมายถึงมันลงลึกมากคือตรงนี้นะมันไม่ได้แพร่หลายขนาดที่จะทำได้แบบทั่วไปแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของการอักเสบอักเสบนะหมายถึงว่ามันบวมแดงซึ่งอันเนี้ยแก้ไขได้ลดการอักเสบได้แต่ว่าจะให้ มันดีหรือว่า maintain ให้มันแบบไม่กลับมาปวดเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานะครับเสียงเนี่ยจริงๆเสียงคลิกให้มันหายเลยบางคนเนี่ยอาจจะไม่หายถ้ามันเป็นเรื่องของการเสื่อมมากๆแต่ถ้ามันเรื่องของการ imbalance หรือว่ากล้ามเนื้อมันไม่สัมพันธ์กันเนี่ยอาจจะแก้ไขได้นะครับทีนี้วิธีการเช็คเสียงคลิกเราเช็คยังไงลองเอามือนะมือเราเนี่ยวางไปที่หน้าใบหูเรานะฮะวางอย่างนี้เนาะ อาจจะใช้สักสามนิ้วก็ได้ครับวางลงตรงนี้แล้วก็ลองอ้าปาก เราจะรู้สึกว่ามันจะมีข้อต่อนูนๆออกมา แบบนี้ เวลาเราอ้า step แรกเวลาค่อยๆอ้าเนี่ยข้อต่อตรงนี้มันจะหมุนนิดนึง แล้วเวลาเราอ้ามาก มันจะ ออกมาเลยนะครับ ทีนี้ถ้าบางคนเนี่ยมีปัญหาเคยอุบัติเหตุเคยอะไรเนี่ยข้อต่อเนี่ยมันจะหลุดแล้วบางทีมันจะดังกึกกักกึกกักพวกเนี้ยอันนี้ก็คืออาจจะต้องไปดูว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาไหมแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่มีอะไร ถ้าเราไม่ไปแบบใช้งานมันเยอะ เช่นนอนกัดฟันเคี้ยวอาหารมากๆ หรือว่ามีภาวะเครียดแล้วตอนกลางคืนแบบ กัดฟันตลอดอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้มีอาการปวดได้ นี่คือเสียงคลิกที่เกิดขึ้น วิธีการแก้ไขคือเราต้องเน้นเรื่องของการผ่อนคลาย อาจจะไม่เน้นเรื่องการออกกำลังกายกล้ามเนื้อรอบๆ การนวดคลายกล้ามเนื้อบางจุด ซึ่งเดี๋ยวไว้จะมาสอนให้ฟังนะครับ ใครมีอาการนี้ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าอาการมันเป็นยังไงผมก็อยากรู้เหมือนกัน มันจะมีความยากที่แตกต่างกัน ดังนั้นคนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์เยอะแล้วก้มคอเยอะๆอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเกิดโรคพวกนี้โรคขากรรไกรเนี่ยจะเยอะกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนมันไม่มีแท็บเล็ตหรือไม่มีมือถือเยอะขนาดนี้ มันก็เลยทำให้คนมักจะมีปัญหาเรื่องขากรรไกรมีเสียงคลิกเงี้ยเยอะขึ้นนะ ดังนั้นพวกนี้ก็ต้องพยายามมาปรับ alignment หรือว่าฝึกพวกนี้ให้ได้นะครับ